เปิดวาร์ปแฟนเด็กเพชรกรุณพล สวยน่ารักอายุห่าง 21 ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์เลยล่ะค่ะสำหรับเพชรกรุณพลที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองทำให้คนในวงการบันเทิงหลายคนแบนผลงานค่ะแต่ในตอนนี้โลกโซเชียลต่างให้ความสนับสนุนนะคะพร้อมทั้งมีการแชร์บทความที่เพชรเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วค่ะโดยข้อความนั้นระบุว่าแน่นอนว่าคุณไม่ได้เชื่อแบบนั้นเคยมีโอกาสที่ได้อธิบายไหมพูดจริงๆไม่มีใครล้มสถาบันหรอกบางคนแค่ไม่ชอบแต่กลายเป็นว่าไม่ชอบเท่ากับล้มถามว่าไม่ชอบแล้วผิดไหมไม่ผิดหรอกพระพุทธเจ้ายังมีคนไม่ชอบเลยพระเยซูยังมีคนไม่ชอบเลย และสำหรับประวัติส่วนตัวของเพชรเองค่ะก็มีความน่าสนใจนะคะเพชรเป็นลูกชายของพลตำรวจตรีเทิดพงษ์เทียนสุวรรณค่ะและประภัสสรพานิชยกุลอดีตนางสาวไทยปี 2509 ส่วนเรื่องของหัวใจนะคะตอนนี้ก็กำลังศึกษาดูใจอยู่กับแฟนสาวนอกวงการที่อายุห่างกันถึง 21 ปีค่ะต้องบอกอีกด้วยนะคะว่าคบหาดูใจกันมาก็ 3 ปีแล้วล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะว่าแฟนเด็กจะน่ารักจะสวยขนาดไหนเราก็มีวาร์ปมาให้ได้ชมกันค่ะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ